เห็นหรือเปล่า ถ้าจะจัดการกับกู ต้องลิงที่กระบาลก่อนแบบนี้ เจี๊ยบ นะ นี่มัน เป็นไปได้ยังไง ฉันจะไม่พูดเยอะนะ อเมบาคิง นายรู้ได้ยังไงว่ากูจะโผล่มาตอนไหน นี่ ทำ ทำไมทำกับเพื่อนร่วมรบแบบนี้ นี่ ใจเย็นๆสิ ฉันก็แค่เห็นฝูงกูรวมตัวกันอยู่ไกลๆเท่านั้นเอง พอดีเห็นว่ามันแตกฝูงออกมาทางนี้ตัวหนึ่ง ฝูง กูงั้นเหรอ กูเบทัสไม่อยู่รวมกันเป็นฝูงหรอกนะ ถ้าไม่มีใครมารังควาน มันไม่มีทางอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม นายเป็นใครกันแน่ ถ้าโดนอัดสักดอก จะยอมบอกดีๆไหม ตรงนั้นเอออะไรกัน ทำไมถึงจะสู้กับพวกเดียวกันเอง หัวหน้ามาพอดีเลย อเมบาคิง นายต้องอยู่หลุมหลบภัยที่สามไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ พวก เอ็น พี ซี น่ะ เวลา player รบกวน quest ก็จะเคร่งครัดขึ้นมาทันทีเลย เอ่อ เรื่องนั้นผมเห็นสัตว์ประหลาดมาทางนี้ เหมือนจะเป็นกูเบทัสเลยตั้งใจจะมาช่วย เพราะมีคนออกมาจากหลุมหลบภัยที่ต้องดูแลตามใจตัวเองไงล่ะครับ แถมยังรู้จังหวะที่กูมาแบบเป๊ะเลยด้วย ไม่ว่าจะดูยังไงก็เหมือนจะไม่ได้มาที่นี่เพราะภารกิจ แต่มีจุดประสงค์อื่นครับ อาจจะเป็นสายลับที่อันตรายต่อป้อมอันเดออนก็ได้ครับหัวหน้า แกนี่มันน่ารำคาญจริง เพราะรางวัลของ quest นี้มันโคตรกำไร ตอนแรกก็เลยจะทำให้เหมือนตายด้วยฝีมือ monster แต่แกดันทำตัวน่ารำคาญนี่นะ จะ quest หรืออะไรก็ช่าง ฉันจะอัดแกให้เละเลย
คำเตือนแหวนเทซ่าตรวจจับพลังความมืดอันแข็งแกร่งได้
อะไรนะ ทำไมแหวนเทซ่าถึง นั่นมัน ทำไมกูถึงมาทางนี้เยอะขนาดนั้น ต้องใช้ชีวิตมายังไง ถึงได้มีคนให้ของแบบนี้มาแล้วขอให้ฉันฆ่าแกซะ ถึงแกจะโชคดีที่ฆ่ากูได้ตัวหนึ่ง แต่ถ้ามันเป็นฝูงแบบนี้ ยังไงแกก็ไม่รอด
แจ้งเตือนอาเมบาคิงล็อกเอาท์แล้ว
ฮะ ดีแต่ปาก มีอะไรให้น่าอวดหรือไง
คำเตือนกูลเบทัสถูกพลังความมืดดึงดูดให้มารวมตัวกัน
กูบุกมาแล้ว ทุกคนกลับไปที่ป้อมอันเดออน และเตรียมพร้อมสู้
เควสการระบาดของปัญหา เหล่าสัตว์ประหลาดดูดซึมพลังชั่วร้ายเข้าไปแล้ว ถ้ายังอยากมีชีวิตรอดให้ทิ้งฐานที่มั่นแล้วกลับไปยังป้อม ประเภทอีพิกข้อมูลกลับไปยังป้อมอัลเดออนภายในเวลาที่กำหนด ข้อควรระวังเหล่าสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวมีระดับสูงมาก โปรดระวังไม่ให้เสียชีวิต
แม่งเอ้ย ลูกแก้วนั้นเรียกกูมา ถ้ายังไม่อยากตาย ก็วิ่งให้ไว นายไปทำอะไรไว้กันแน่ อเมบาคิงถึงได้จ้องจะฆ่านาย ก็แค่เป็นตัวเองนี่แหละมั้ง คนที่จ้องจะเล่นงานฉันไม่ได้มีแค่คนสองคนหรอก น้อย ไอ้พวกนี้ กัดไม่ปล่อยเลยสินะ ต้องจัดการให้หมดในครั้งเดียว ซอเยอึน เธอบอกว่าอยากแสดงความสามารถของตัวเองใช่ไหม ถ้าฉันให้สัญญาณโจมตีเลยนะ สสัญญาณอะไร สัญญาณนี่ไง ทำลายขวดยาพวกนั้นให้หมด เอ๊ะ ฝากเก็บงานด้วยนะครับหัวหน้า
แจ้งเตือนจัดการกูลเบทัสได้แล้ว แจ้งเตือนได้รับค่าประสบการณ์ แจ้งเตือนเลื่อนขึ้นสู่เลเวล สี่สิบเจ็ด
เยี่ยม จังหวะนี้ level up ฟรีๆเลย ความสามารถยอดเยี่ยม รีบหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ก่อนที่ monster อื่นๆจะได้ยินเสียงแล้วตามมาที่นี่ วาก คุณชอบช็อกโก้ อึก มาไวดีนี่ ฉันรอจนนึกว่าแกหัวหลุดออกจากบ่าไปแล้ว แกเองเหรอ ที่บอกให้คนอื่นฆ่าฉัน ต้องขอบคุณแกที่ทำให้ฉันรอดสายตาคนใหญ่คนโตมาได้ กลุ่มเจิงซานใกล้จะสูญพันธุ์กันหมดแล้ว เพราะงั้นก็ต้องล้างแค้นโดยวิธีการเดียวกันไม่ใช่เหรอ นั่นมันของที่อเมบาคิงถือเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ บ้าเอ้ย จะเรียก monster มาด้วยลูกแก้วนั่นอีกเหรอ จะทำยังไงดี เอ๊ะ น่ะ นั่นมันอะไร
นักล่ารุ่งริ่งเผ่าพันธุ์ปีศาจประเภทแชมเปี้ยนเลเวล เก้าสิบห้า ข้อควรระวังมอนสเตอร์นี้มีลักษณะพิเศษประเภท และเลเวล เป็นไปตามสิ่งมีชีวิตที่เอามาสร้างร่างกาย โปรดระมัดระวังเป็นพิเศษ
นึกว่าเป็น quest ที่แค่ค้นไปเรื่อยๆก็จบแล้วซะอีก แต่อยู่ๆก็มี monster ระดับแชมเปี้ยนโผล่มาที่นี่เฉยเลย งานนี้ไม่หมูซะแล้ว